เตรียมความพร้อมให้ต้นไม้ก่อนลงดิน เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อย ต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนไม้พรายงามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางการ เตรียมต้นไม้นะครับเพื่อลงปลูกแดดร้อยฝนร้อยนะครับในวันนี้ก็จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแสงนะครับว่าเราจะปรับสภาพให้กับต้นบอนกระดาษด่างในต้นเล็กๆเนี่ยก่อนที่จะเอานำปลูกลงดินเนี่ยเราควรปรับสภาพอย่างไรนะครับเพื่อให้ทนกับสภาพแวดล้อมแดดร้อยฝนร้อยได้นั่นเองนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำนะครับว่าเราควรใช้กระถางขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับในการปลูกในแต่ละระยะปลูกนะครับจนถึงลงดินก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมกดเข้าไปดูนะครับในคลิปที่ผมทำไว้ในคลิปนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแสงนะครับ ในระยะแรกนะครับ ที่อยู่ในกระถาง สี่ถึงห้า นิ้วนะครับผมจะใช้วิธีการตามแสงในช่วงครึ่งวันเช้านะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าในระยะรอบบ้านเรานะครับที่เราปลูกนะครับแสงช่วงเช้าเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้านะครับไปจนถึง สิบเอ็ดโมงนะครับไม่เกินนี้นะครับแสงเป็นแบบไหนนะครับ ให้เรานำต้นกล้าที่เรา เตรียมไว้นะครับ ไปตามแสงในช่วงนั้นนะครับทุกวันให้ได้แสงในช่วงเช้าเนี่ยครึ่งวันเช้าเนี่ยทุกวันนะครับหลังจากช่วงบ่ายแล้วเราก็เอาเข้าสแลนหรือเอาเข้าร่มก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำวิธีนี้นะครับตลอด จนถึงเปลี่ยนไซส์เป็นกระถางแปดหรือสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ก็จะทำแบบนี้ทุกวันนะครับช่วงเช้าผมก็จะยกเอาไปตากแดดนะครับ มีกี่ต้นผมก็ยกหมดเลยนะครับเอาไปตากแดดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมเวลา หมดเวลาแล้วเนี่ยผมก็จะยกเข้านะครับเก็บเหมือนเลี้ยงเด็กเลยนะครับประมาณนั้นครับเพื่อให้ได้ชินกับแสงแดดแล้วก็ให้ต้นไม้ได้มีการปรับสภาพนะครับให้รับแสงได้มากขึ้น อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องการสังเคราะห์แสงได้ดีด้วยนะครับต้นไม้จะแข็งแรงนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยต้นไม้ก็จะไม่ยืดนะครับเพราะว่าได้รับแสงเต็มที่นั่นเองในช่วงแรกนะครับก็จะเป็นช่วงเช้า หกโมงถึง สิบเอ็ดโมงประมาณนั้นครับหลังจากนั้นนะครับเราผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับก็จะขยับไซส์เป็นไซส์กระถางที่ แปดนิ้วถึง สิบเอ็ดนิ้วนะครับในระยะนี้นะครับผมจะให้เป็นแดดเกือบเต็มวันนะครับสังเกตนะครับแดดเกือบเต็มวันแต่ยังไม่ให้โดนฝนนะครับเพราะว่า ความชื้นในกระถางนั้นยังมีมากอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนฝนหรือเลี้ยงฝนร้อยด้วยเนี่ยอาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ยท้องฟ้ามันก็จะครึ้มนะครับครึ้มเกือบทั้งวันเลย ต้นไม้จะได้แสงไม่พอนะครับผมก็เลยต้องตามแดดเกือบทั้งวันสรุปนะครับในระยะที่สองนะครับเราสามารถให้ต้นไม้เนี่ยอยู่ในกระถาง แปดถึงสิบเอ็ด นิ้วแล้วก็ได้รับแสงเต็มวันได้เลยนะครับในช่วงที่ฝนตกเราก็อาจจะต้องเก็บนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้รากเน่าประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้แบบนี้นะครับ ต้นบอนกระดาษด่างของเพื่อนๆนะครับ ก็จะมี ความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับ พร้อมที่จะทำเป็นไซส์แม่หรือลงปลูกแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปผมจะทำเกี่ยวกับเอ่อเรื่องการเตรียมดินนะครับ ในแต่ระยะปลูกด้วยนะครับ ว่าจะต้องเอ่อเตรียมดินแบบไหนประเภทไหนบ้างนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ สวัสดีครับ